สวัสดีครับ ช่วงบ่ายครับ ต่อนกกระทาคือเก่าครับ สี่โมง ตรงเป๊ะ เอาลูกเอา เร็วเร็วเร็ว งาน ได้แล้วครับแต้มหนึ่งแล้วละ เป็นหลักที่สองครับ จักสิดักจั่งใดครับอ้อยเป็นเสียวๆไปจั่งซี้ครับ เสียวปื๊ดไปจั่งซี้ครับปื๊ด ผมก็ดักจากนี้ครับนั่นใกล้ๆนะผมเห็น เหลียวเห็นหลักหลักอัน สิ่งจานเจ้าอยู่ครับ ห่างปื๊ดไปเนี่ย สาวกว่าหลังครับ เร็ว เร็ว ว่าวันนี้นก เสียงม่วนๆใหญ่ๆอยู่นี่แหละครับ ว่าได้ยินเสียงนกเสียงใหญ่ๆกลมๆอยู่นี่แหละครับตัวหนึ่ง ห่วยหมดตัวนี้ มันมาอยู่ป่าป่ามันพุ่นครับ มันเข้ามาเลยครับเดี๋ยวผมไล่ออกก็ได้ ต้องใส่สูตรไล่ครับ อืม ต้องใส่สูตรไล่ครับ เพราะว่าร่องอ้อยมันบิดครับ ร่องอ้อยมัน บิดไปจั่งซี้ครับ นกมันอยู่จั่งซั้นมันผมว่า เร็ว เร็ว โอเคครับ น่าจะมีนกอยู่ดอกครับ ได้ยินหลายมื้อแล้วครับอยู่นี่ เสียงใหญ่ โอเคครับจั่งมาลุ้นมาเบิ่งครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ เสียงไงบ่รอฟังครับ โอ้ ขัดหนาครับ โอ้ ว่าอยู่ แต่บ่ใหญ่ครับเสียงมัน เสียงบ่ใหญ่ครับ โอเคครับเดี๋ยวผมไปถอยนกออกกันครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปถอยนกออกนะครับ เสียงขัดหนาครับเดี๋ยวไปถอยนกออกก่อน ตกใจผมครับโอ้ มันตกใจผมปิดประตูครับ ผมขึ้นรถ ถอยไปพุ่นครับโอ้ยเสียดายเด้อ เสียงม่วนครับเสียงม่วน ขันขัดครับ ขันธรรมดาขันขัด โอเคครับรอเบิ่งอีกกันครับ ถอยจน <laughs> ถอยมานี่ ขันแต่อยู่หน้าซิ่ง ถอยมาอีก ตัวกันบักโดนครับ เงียบไปซื่อบ่ยินเสียงหยัง ขันถอยรอบนี้พุ่นล่ะครับ ตกกลางให้พุ่นละบัด บ่ยอมเข้าแต่ว่าก็เงียบไปซื่อๆจัก ไปจั่งใดมาจั่งใด เคยฟังเสียงก็คือจั่งขันอยู่หน้าซิงก็คือจั่ง บ่ได้ยินเสียงถูกนะ นี่นะครับได้ยินเสียงว่าสุดท้ายอยู่นี่ล่ะมันสิ หน้ามันสิออกมา หานกต่อบ่ได้ครับ ไปลุ้นเบิ่งครับ ห้าโมงแล้วครับ สิได้ไปรับพนักงานแล้ว ผมใส่ซิ่งนอกโพดประมาทนกโพดครับ ยี่สิบกว่าหลัง เดี๋ยวเข้าไปก็เห็นซิ่งเลย บ่เข้าไปข้างในหรอกครับ บ่ถือหรอกครับ มีซีรีส์อยู่ โอ้ เสียงมวนครับเด้อครับนกตัวนี้ ฮึถึกแล้วครับ โอ้โห โอ้ลองเสียวๆเนี่ยก็ถือแบบนี้แล้วนี่ อืม โอ้ยถืออย่างคือบ่มีเสียง โอ้ โหดากไล่บานเนี่ย จึงครึ่งเลย เอาคือเก่าครับนกนกตัวนี้ โอ้สัน โอ้ถือบนได้ยินเสียงครับ อืม เรียบร้อยแล้วมันเขามาตอนไหนวะ อยู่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  โอ้ ไปตรงเป๊ะ ว่าแต่บ่แซมเลือดครับ สองข้าง โอเค เดือย เดือย เดือยกลมๆครับ ยาวๆโอ้ตูดแม่ เสียงนี่ม่วนนะครับโอ้ ไปครับ แต่ว่ายุคเงียบเป็นสิบนาที มันได้ยินเสียงดินครับ หัวโอ้ดอกไงครับ ดอกไงสะพายตรงครับ เอา ขอเก็บอีกสักตัวกันนะครับ นกขัดหน้า คุณ <laughs> เรียบร้อยแล้วลูก ไส้จานให้แล้วครับ กลับบ้านไปทางใดผมจะท้อ เอาลูกเอา โอ้ แป๊บนึงครับแป๊บนึง ไปเดินลูกเอาลูกเอา โถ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  สีเรื่อยๆครับ โอ้ สีออก สีออกโทนเรื่อยๆครับ ดอกที่ที่ ที่ยิบ เอาลูกอ่ะ นี่ ง่ายสามมองครับ ง่ายรอบนี้ก็พุ่นละครับกลางให้พุ่นละอยู่น้ำ งัวพุ่นละครับอันนี้ สีเรื่อยๆครับ ขันเร็วแน่นอนครับสีเรื่อยๆจริง ขาใหญ่ดีครับ ขาใหญ่ สวยครับตัวนี้ โอ้ เบิ่งขี้นอนที่ละครับ ยาวเหยียดเลย เอาลูกเอา ทำสำเร็จอีกแล้วครับเจ้าพารวยสองแต้มนะครับมื้อนี้ เดี๋ยวไล่ลงทั้งสองคลิปเลยครับ อืม อู้เสียงมาครับครับตัวนี้ เราเดียวกันกับเจ้า มีใช่หน่อยครับเอ้ยน้ำใช่หน่อย เราเดียวกันกับเจ้าน้ำใช่ครับ ดอกสวยครับ สีหลังเรือๆครับสีเดียวกันเลยกับตัวนี้ครับ นี่ สวยครับ สวยครับ ขอเก็บกลับบ้านอีกตัวหนึ่งครับ งามครับ เสียงมวนครับ ขัดหน้า ขันหาลังค่ำก็ยัง ก็ยังขันสีพยางค์แหละครับ ขันลักษณะแนวเนี่ย ผมฟังบ่ค่อย โอเคครับ เอาลูกเอา โอ้ย นกก็บ่ได้ยินเสียงถือคนก็บ่ได้ยินเสียงถือครับ นั่งเฝ้ากันอยู่นี่ โอเคครับ จังมาพบพ้อกันคลิปหน้าให้เราครับเดี๋ยวไล่ลง ทั้งสองคลิปครับ โอ้ย สะพายตรงดีครับ จังมาพบพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ เอาลูกเอา เอา เอา มู ง่ายสามจุด